ถ้าเราไม่เชื่อว่าชาตินี้มีชาติหน้ามี อันนั้นก็ช่วยไม่ได้แล้ว เอ่อ เพราะว่าท่านทั้งหลายบางคนก็มาถามว่าชาติหน้ามีทำไมไม่เห็นคนตายแล้วไม่เห็นมาบอกสักที นั่นมันก็พูดก็เรียกว่าพูดเข้าตัวเอง สิ่งที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงตรัสรู้นั่น พระองค์มีตาทิพย์ ญาณที่หนึ่งที่พระองค์ได้รับในคืนวิสาขะ เอ่อเพ็ญเดือนหกอ่ะ เรียกว่าวิสาขะเพ็ญเดือนหกพระองค์นั่งสมาธิอยู่ภายใต้ต้นโพธิ์ เมื่อปฐมยามพระองค์ได้บรรลุบุพเพนิวาสานุสติญาณ นั่นคือญาณญาณที่เกิดขึ้นกับพระพุทธเจ้า ว่า ชาตินี้เป็นอะไรก็ ชาติก่อนเป็นอะไรมาใครตายที่